Send another 500 star. Thank you, Elisa. Oh, we gonna make 10,000 star today. Wow, almost there. คุณดีเดียส่งมา 99 ดวง ขอบคุณครับผม คุณพันธ์ส่งมา 100 ดวง มีแต่คน Happy Birthday หนูนะทุกคน เดี๋ยว
ฮ่อ
เอ้ยเออเออเต้นเต้นเต้น เอาเต้นต่อสิลูก เต้นต่อไหนได้ไหมโอ้ย เต้นต่อเลยค่ะ
อัญญาไม่ออกตรงนี้
โอ้ยอัญญาไม่เอาไม่เอาลูก
เดี๋ยวหล่นลูก จ้ำจ้ำ ฮะ
อ่า
อัญญา มันมีไม่ทำแล้วมันมีไม่ให้ปีนแล้ว ลงเลย ลงเลย
คุณวันทิพย์บอกว่า Happy Birthday สาวน้อยเติบโตอย่างแข็งแรงโรคภัยไม่เบียดเบียนมีแต่ความสุขนะ ศุกร์นี้ทุกคนเราจะลงคลิปที่เราไปเที่ยวทะเลกัน เราจะตั้งชื่อคลิปว่าทัวร์อ้วกหลวงมา
ง่วงจริง
อ้วกเที่ยว เฮ้ยนี่เป็นเพลงอะไรที่รักเดี๋ยวไปนี่ติดลิขสิทธิ์ เออเต้นเต้นเต้น คุณนางฟ้าผมฟูส่งมา50ดวง อุ้ย คุณสนอบอกว่า it should say double happy birthday love love คุณสนอส่งมาอีก50ดวงขอบคุณนะครับ
อะไรไม่เต้น
คุณนางน้อยส่งมา99ดวง ถ้าเมื่อกี้อ้วนไม่รอดเป็น TikTok แน่นอน
อัญญามาไปเปิดดู
อัญญาลิน
อย่ารู้มาก
คุณวลัยพรส่งมา35ดวง
ไม่ใช่ดูบอลลู
เต้นเต้น ลูกคนหรือลูกลิงคะปีนขึ้นลงเก่งจริง
เดี๋ยวให้น้องออกกันให้น้องออกกัน
I need oil to reply please because it's regarding the birthday. Please tell her. Sue sent.
เออ
<laughs>
มัวแต่เต้นหล่นลงไปเลย
คุณน้ำฝนบอกว่า Happy Birthday นะคะสองสาว หนูสองคนหิวใจพี่ที่สุดเลย ขอบคุณที่เกิดมานะ
ไอวาหนีหน่อยลูกให้น้องหลบจันนะคะ น้องมาที่
โอเคค่ะ คุณเบอร์นาเดต กู๊บกิฟกุ๊บกิฟส่งมา100ดวงครับ ขอบคุณนะครับ คุณลิคุ
หันบอกพ่อหันไปบอกพ่อสิหันไปบอกพ่อ หันทำมาคิดบอกพ่อหน่อยสิ
คุณบุษบาส่งมา100ดวง
เร็วเร็วเร็วขึ้นมาเร็ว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 ไปเลยบอกพ่อเลยพ่อเลยไปเลย บอกแบบไรหนึ่ง ไม่เป็นไร
คุณปลายส่งมา300ดวงขอบคุณครับ อุ้ย วันนี้ตอนเย็นเราจะ เป่า เค้กวันเกิดกัน ฟูฟู2 ขวบ คุณอนงรัตน์ส่งมา100ดวงครับขอบคุณนะครับ คุณวิไลพรบอกว่าเพิ่งเคยส่งดาวให้ค่ะมือใหม่ส่งดาว <laughs> ขอบคุณนะครับ เลือกวันส่งได้ดีเลย ถือว่าเป็นดาวของขวัญวันเกิดเด็กๆคุณลุงส่งมา100ดวง คุณณัฐนิชาบอกว่า Happy Birthday นะครับสองสาวคนสวย ที่รักอันนี้ติดลิขสิทธิ์
ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวไลฟ์ดับเนาะ
ใช่อันเนี้ยติดเต็มๆ Beam did you see my message เราเห็นแล้วนะ
จะเอาอะไร
คุณพิกส่งมา10ดวง
เอาไปชาร์จไหม
คุณจริงใจส่งมา99ดวงครับ
ไปลง ถ้าเป็นซื้อนี่
แต่จะไปกินข้าวกันยัง
เดี๋ยวเราไปดูให้
10 โมงแล้วนะ <laughs> โอ้โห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 เต้นแรงมากโอ้โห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 ฮะ shark เหรอคะ shark ทำท่าไงคะ shark ทำท่าไงลูก <laughs> shark ทำท่าไงอ่ะไหนเต้นให้พ่อดูหน่อยได้ไหมคะ คุณชนารัตน์ส่งมา500ดวงขอบคุณนะคะ เข้ามาแล้วเหรอโอเค ไปกินข้าวกันเราไลฟ์ประมาณนี้แล้วกันเนาะ
หัดเต้นให้พ่อดูดิ
คุณเยาวรัตน์ส่งมา99 ดวงครับขอบคุณนะครับ
หัดเต้นให้พ่อดู
คุณอัชรา10ดวง คุณเชอรี่40ดวง
อ๋อรู้ด้วยรู้ด้วย
อะโอ Daddy Video Frozen ฮะนี่ไง มันติดไอ้นี่หรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าคุณณัฐยา99 ดวง
ไปกินข้าวไหม
คุณ จุ๊บแจงส่งมา300ดวงขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้เลยนะจะอ่านได้ไม่หมดนะ คุณวนิชาส่งมา100ดวงคุณนักเขียนและนักอ่านผู้หนึ่งส่งมา 99 ดวง
เอานี่อัญญามาเปิดดูมันหายไปเลย
สองสาวไม่กัดกันเหมือนพี่ๆเลยอ้าวงอแงซะแล้ว
ไม่ดึงไม่ดึงไม่ดึง
โอเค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  อ่ะไปดีกว่า
ไป
ป่ะ
โอ้ไม่ต้องหรอก
ไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้องกินข้าวกันค่ะ บ๊ายบายทุกคน แล้วเดี๋ยวตอนเย็น ถ้าเรามีปาร์ตี้กันเดี๋ยวเราไลฟ์อีกสักทีหนึ่ง คุณสุภาวดีส่งมา10 ดวงครับเขียนว่า อวยพร ให้เป็นอัยวาอัญญาร่าเริงเป็นเด็กสดใสสุขภาพแข็งแรง โอ้ ป่ะเดี๋ยวนั่งกินข้าวกันเลยให้ดูผม
วาวาอัญญา
คุณเบญจวรรณส่งมา300 ดวงขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้นะครับป่ะมานี้มา อ่ะเอาพ่อไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย